สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงประจำรายวันนะครับเป็นดวงของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับและก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมคิดว่าให้ความรักความเมตตากับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงผู้หนึ่งผู้ใด เพราะฉะนั้นชมและฟัง ด้วยการใช้วิจารณญาณนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆ ไปเป็นพลังในการดำเนินชีวิตของท่านเท่านั้นก็พอนะครับ ผู้เกิดวันอาทิตย์ดวงประจำวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ สเตรง คนเก่งคนฉลาดอดทนสูงนะครับเจออุปสรรคใดก็สามารถที่จะจัดการควบคุมได้ด้วยดีนะครับ แม้จะเหนื่อยสักหน่อยก็ตามแต่คุณก็สามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับได้รับโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำในทีมงานด้วย The Devil ความอยากความปรารถนาที่เกิดขึ้นในใจนะครับอยากมีอยากเป็นอยากได้การงานบางทีก็พัวพันกับการทำงานซ้ำๆใหม่ๆนะครับทำแล้ว ทำแล้วทำซ้ำอีก เวลางานหมดก็บางทีก็เอาเวลาส่วนตัวมาทำงานอีกก็ได้นะครับหรือบางทีหมดเวลาแล้ว หมดเวลางานก็ยังคิดอยู่กับเรื่องของงาน หรืออย่างวันหยุดบางทีใจก็ยังจดจ่อยังคิดอยู่กับเรื่องของงานนะครับ สองดาบ บางคนมีงานออนไลน์เข้ามา ให้ทำนะครับมีการสื่อสารเข้ามา บางคนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องใช้ ความคิดในการที่จะตัดสินใจนะครับแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะบางทีข้อมูลบาง ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ชัดเจนเพียงพอก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับ อัศวินถือไม้ นะครับอัศวินถือไม้งานที่ได้พัฒนาไปในทิศทางที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ด้วยความสามารถด้วยไอเดียที่มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆในการทำงานนะครับ เสริมสร้างผลงานให้ได้รู้ได้เห็น บางคนอาจจะต้องเดินทางไปทำงานถึงต่างถิ่นนะครับ หรือมีการติดต่อ งานกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับ การเงินของชาววันอาทิตย์นั้น ตั้งใจหาเงินอย่างขมักเขม้นนะครับบางคนก็ได้เงินมา แบบไม่ค่อยจะถูกต้องนักก็มีนะครับหรือได้มาจากงานประเภทสีเทาๆนะครับ เรื่องความรักคนโสดเมื่อชอบใจ รักใครก็จะตะลุยจีบอย่างรุกหนัก หรือลุ่มหลงแบบถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อาจมีคนมาลุ่มหลงเสน่ห์เช่นกันนะครับ แต่ก็ระวังแบบมาไวไปเร็วได้เช่นกันนะครับส่วนคนมีคู่ อาจจะพากันไปท่องเที่ยวในวันหยุด สร้างกิจกรรมเติมความสุขด้วยทริปดีๆนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีงานดีเงินดีมีรักที่ดีๆครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้ The Lover การงานมีความกลมเกลียวในการทำงานระหว่างผู้ร่วมงานนะครับการงานมีความกลมเกลียวในผู้ร่วมงานนะครับบรรยากาศเป็นกันเองกันดี เพื่อนร่วมงานดีหุ้นส่วนดีนะครับบางคนทำงานมากถึงสองอย่างขึ้นไปนะครับ ห้าไม้เท้า แต่บางทีก็ต้องระมัดระวังนะครับการไม่ลงรอยด้วยความคิดเห็นที่ต่างกันนะครับในการทำงานเป็นทีมหรือทำงานในกลุ่มหมู่คนหมู่มาก ก็อาจทำให้เกิดการขัดแย้งขึ้นได้นะครับในบางครั้ง เก้าไม้เท้านะครับ งาน เพื่อนก็เอามาให้เราช่วยทำงานของตัวเราเองก็ยังจดจดจ้องจ้อง ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับก็เลยทำให้ คิดนานคิดเยอะว่าจะเอาอย่างไรดี นะครับแปดดาบ บางทีก็ให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับขยับเขยื้อนอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์ บางทีอาจเป็นสิ่งที่ทำให้อึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจ ก็ระวังคำพูดคำจาด้วยนะครับบางทีบางสิ่งที่ไม่ควรพูด ก็ให้นิ่งเอาไว้นะครับ การเงิน มีความกังวลอยู่กับสถานการณ์การเงินที่ไม่ค่อยคล่องตัวนะครับและอาจมีคน เข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องของเงินด้วยนะครับ และก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้บางทีเหมือนน้ำท่วมปาก เรื่องความรักที่มีปัญหาเดิมๆมาหลอกหลอนให้รักมีปัญหา จะกลับก็ไม่ได้ครั้นจะไปต่อก็ไปไม่ถึงสักทีนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันจันทร์มีงานดีเงินดีเจอรักดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันอังคารดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับ The Lover บรรยากาศการทำงานการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหุ้นส่วนที่ดี การดำเนินงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ หกถ้วย ได้เจอคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆหรือรักเก่าๆที่หวนกลับมาใหม่นะครับ การทำงานบางคนก็กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด ไปใช้ชีวิตทำงานประกอบอาชีพอยู่ที่ถิ่นฐานบ้านเกิด นะครับ บางคนก็เอางานเก่างานเดิมๆที่เคยทำมาก่อนกลับขึ้นมาทำใหม่นะครับ Chariot The Chariot นะครับ ความต่อสู้ให้ได้ผลสำเร็จให้ได้ชัยชนะที่ต้องสู้ต้องฝ่าฟัน แม้สู้เพียงตัวคนเดียวก็ตามนะครับก็ต้องยอมเหนื่อย มีการเดินทางไกลไปทำงานด้วยนะครับ เก้าถ้วย งานเกี่ยวกับอาหารการกินก็จะไปได้ดีนะครับมีความก้าวหน้า วันนี้อาจจะยุ่งอยู่กับการกิน มากเป็นพิเศษนะครับ เรื่องการเงิน ใช้จ่ายเงินเก่งนะครับแต่เงินก็มีให้มีพอใช้ อาจได้รับเงิน คืนจากลูกหนี้เก่าที่หยิบยืมไปนะครับอาจมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับ เรื่องความรัก อาจพบรักคนถูกใจนะครับบางทีเจอรักซ้อน ก็ได้นะครับให้ระมัดระวังหรือเจอพ่อไม้ อายุมากกว่าก็ได้นะครับ ก็ขอให้เจ้าวันอังคารมีงานดีเงินดีเจอรักดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับ สิบดาบ มีการจบบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับหรืออาจจะออกจากงานเดิมสิ้นสุดจากงานเดิมเพื่อที่จะไปเริ่มงานใหม่ หรืออาจจะเจ็บป่วยให้ทำงานไม่ได้ไม่ได้นะครับหรืออาจถูกโกงถูกหักหลังก็ได้นะครับให้ระมัดระวัง นะครับ ราชาถือไม้ โดยเป็นผู้นำผู้เก่งมีความสามารถเชื่อมั่นในความ สามารถตนเองสูงนะครับก็จะได้รับความไว้วางใจ ให้ทำงานที่รับผิดชอบงานใหญ่ๆ ที่มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับ เป็นคนที่ทำงานเก่งสำเร็จได้ด้วยดีด้วยความสามารถนะครับ แปดดาบมีความกังวลใจมีความอึดอัดใจกับอะไรที่ยังมืดแปดด้านนะครับบางทีมองไม่เห็นหนทาง ก็ได้แต่นิ่งนิ่งเอาไว้นะครับ ก็ให้ระวังเรื่องวาจาเรื่องคำพูดด้วยถ้าอะไร ไม่ควรพูดก็ให้นิ่งเอาไว้เสียดีกว่านะครับจะเกิดประโยชน์กว่า พระสุปังอาไพ่พระสังฆราชนะครับ The Hierophant การงานผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ความคุ้มครองด้วยดีนะครับ เรื่องการเงินของ ชาววันพุธกลางวันนั้นเงินที่ได้จากการทำงานมีพอกินพอใช้นะครับบางทีก็ มีการขาดมือไม่พอที่จะใช้จ่ายบ้างก็มีนะครับก็ต้องขยันเพื่อที่จะหาเงินมา เสริมรายได้ เพื่อที่จะให้เพียงพอให้ทันกับการใช้จ่ายนะครับ เรื่องความรักคนโสดอาจพบรักคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานดี คนมีคู่ก็ระวังอาจมีปัญหารักทำให้ผิดใจกันและก็อาจจะมีการเลิกรากันขึ้นได้นะครับก็ให้ระมัดระวังเอาด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันนะครับมีงานดีเงินดีเจอรักดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับ ราชาถือถ้วยนะครับการงานที่ราบรื่น การทำงานเป็นไปด้วยดีนะครับ ไปได้เรื่อยๆแม้ไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามขั้นตามตอนนะครับ The Hermit การงานก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยดีนะครับ เก้าถ้วย งานที่เกี่ยวกับอาหารการกินเครื่องดื่มต่างๆก็ที่จะก้าวหน้า ไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้อาจจะสนใจอยู่กับเรื่องการกินการดื่มเป็นพิเศษนะครับในวันหยุด เด็กถือถ้วย งานที่ทำเป็นงานที่รักที่ชอบที่ถูกใจนะครับถ้ามีลูกน้องหรือบริวาร ก็เป็นผู้ที่ทำงานด้วยความพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนา แม้ว่า จะไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ตามนะครับเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะ สร้างตนเองให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพนะครับ การเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับ มีใช้มีจ่าย จับจ่ายของที่ถูกใจ เป็นผู้ที่ใช้เงินเก่งนะครับ อาจมีคนมาให้ช่วยเหลือเรื่องการเงินก็ได้นะครับส่วนเรื่องความรักคนโสดอาจพบรักพ่อไม้แม่ไม้ได้นะครับหรือคนอายุมากกว่า หรือไม่ก็พบคนที่ทำให้หวั่นไหวที่อายุน้อยกว่าได้เช่นกันนะครับ ส่วนคนมีคู่นั้นความรักสดชื่นดี อาจมีข่าวเรื่องการมีบุตรนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีงานดีเงินดี พบเจอรักที่ดีมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับ เจ็ดเหรียญ ผล การตอบแทนที่จะเกิดขึ้นที่จะได้รับนะครับก็เหมาะสมแก่เวลา จากการลงทุนลงแรงเอาไว้เปลี่ยนพยายามมา ถ้าผลตอบแทนคุ้มค่าก็จะได้ทำต่อไปนะครับแต่ถ้าผลตอบแทนยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ก็จะได้มีการปรับปรุงแก้ไขกันใหม่นะครับ แปดไม้เท้างาน มีมากมายที่จะเข้ามาให้ทำนะครับโอกาสดีๆพุ่งเข้ามาหางานออนไลน์ก็มีเจ้าของธุรกิจก็ขยายเติบโตนะครับบางคนก็ได้รับเงินเพิ่ม มีการเดินทางไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับหรืออาจจะติดต่อธุรกิจการงานกับชาวต่างชาติด้วยนะครับ สองไม้เท้า การประสานงานกับหุ้นส่วน ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับการงานก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับห้าไม้ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมบางทีความคิดความคิดเห็น ที่บางทีอาจจะไม่ตรงกันไปคนละแนวคนละทางนะครับก็อาจจะทำให้เกิด การขัดแย้งขึ้นได้นะครับถ้าว่าใช้อารมณ์ก็ใช้เหตุใช้ผลนะครับในการที่จะ ทำงานนะครับ เหตุและผลเท่านั้นที่จะทำให้งานไปได้ด้วยดีไม่เกิดความขัดแย้งกันขึ้นมานะครับ ยอมรับในความคิดเห็นของผู้เป็นส่วนมากนะครับ เรื่องการเงิน มีการนำเงินมาลงทุนร่วมหุ้น มีเงินไม่ขาดมือนะครับงานเยอะเงินก็มีเข้ามามาก มีลุ้นที่จะได้รับเงินเป็นก้อนด้วยนะครับ ส่วนความรักนั้น ความรักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันนะครับคนมีคู่ ความรักเติบโตพัฒนาอาจเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ส่วนบางคู่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องพ่อแง่แม่งอนนะครับอาจจะทำให้ขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นมีงานดีเงินดีเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับ The Hangman The Hangman บางสิ่งบางอย่างที่ต้องอดทนรอนะครับแม้จะรอด้วยความกังวลด้วยความ เหน็ดเหนื่อยด้วยความทุกข์ใจก็ตามแต่ก็ต้องอดทนรอนะครับรอเวลาที่เหมาะสม แต่ช่วงที่รอนั้น ก็จะทำให้เราได้คิดได้ไตร่ตรองนะครับได้เกิดความสว่างกระจ่างใจขึ้นมาได้นะครับ อัศวินถือเหรียญ เป็นผู้ที่ได้เป็นผู้ที่ใช้สติใช้ปัญญานะครับนำความสามารถมาใช้ในการทำงานสร้างงาน พัฒนางานให้เกิดผลที่ดีนะครับเกิดผลงอกงามที่มีรายได้ที่ดี ราชินีถือเหรียญ ธุรกิจการงานที่ทำกำไรสร้างรายได้ ก็มีความมั่นคง มีความราบรื่นต่อไปด้วยดีนะครับ สิบถ้วย งานที่ทำอยู่กับบ้าน ก็เป็นไปด้วยดีนะครับงานกงสีที่มีผลประโยชน์ร่วมกันในครอบครัว ก็อบอุ่นกลมเกลียวมีความสุขดีนะครับ เรื่องการเงินนั้นมีเงินเก็บออมคิดเอาเงินออมมาลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้นะครับ หาเงินได้คล่องมือการเงินดีสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เรื่องความรักคนโสดก็ยังหาคู่ยากนะครับที่ต้องเอาเวลาอยู่กับการทำงาน มีรัก ก็เรื่อยๆไม่ค่อยแสดงออกนะครับหรือใช้ชีวิตกับพ่อแม่พี่ๆน้องๆสุขสบายดี ส่วนคนมีครอบครัวก็รักเข้าใจกันดีมีความสุขใจดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์นั้นมีงานดีเงินดีเจอรักดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้เกิดวันเสาร์ดวงประจำวันที่สามเมษายนนี้นะครับหนึ่งไม้ งานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆมีเข้ามาให้เริ่มต้นนะครับใครเรียนต่อศึกษาต่อ ก็ได้เริ่มศึกษาต่อใครสมัครงานเอาไว้ก็มีข่าวดีๆที่จะให้ได้รับนะครับ The Hangman การรอคอยที่ต้องทนนะครับต้องอดทนด้วยความพยายาม เพื่อให้สิ่งต่างๆ ที่ดีจะได้เข้ามาในอนาคตนะครับ ช่วงที่รอก็คิดไตร่ตรองก็จะเกิดความสว่างเกิดขึ้นในใจนะครับ อัศวินถือดาบ ผู้ที่คิดไวทำไวตะลุยสู้ไม่ท้อถอยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนสักหน่อยนะครับ บางทีการรีบร้อนเกินไปก็ทำให้ขาดสติขาดการยั้งคิดได้นะครับ อาจเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ง่าย บางคนมีไอ้ต้องเดินทางไกลไปทำงานนะครับถ้าขับรถเองก็อย่าใจร้อนนะครับโปรดใช้ความระมัดระวัง นะครับ เด็กถือเหรียญ แล้วสิ่งดีๆโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทองก็จะเข้ามาไอเดียหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คิดสร้างสรรค์เอาไว้นะครับก็จะเห็นแนวโน้มที่ดี ที่จะเกิดขึ้น ในสิ่งดีๆนะครับ เรื่องการเงินอาจมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองหรือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ แม้มีเงินคล่องมือแต่รายจ่ายก็มีมากเช่นกันนะครับเรื่องความรัก คนโสดก็ยังไม่สมหวังนะครับอาจมีโอกาสพบคนที่เด็กกว่า ส่วนคนมีคู่นั้นความรัก คงที่ดีนะครับถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้อภิชาตบุตรด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีงานดีเงินดีเจอรักที่ดีๆมีครอบครัวอบอุ่นนะครับ การพยากรณ์ดวงประจำรายวัน ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันก็ครบทั้งเจ็ดวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามารับฟังและขอบคุณที่กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ